เอาเสื้อใส่ข้างในนะคะ มันจะได้ไม่เหม็นนะ ใหญ่มาก เทลงเลยจ้า
เขาไม่ได้แกะจิ้ม
รถไฟคันนี้ได้มาเรา รถ
สวัสดีจ้า พบกับตันหยงอีกแล้วนะคะ จากช่อง NY สายเกานะคะ วันนี้เราจะไปกินหอยย่างกันนะคะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มไปกินกับหอยย่างกันเลยนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เพราะว่าที่ร้านน่าจะไม่มีนะคะ เป็นร้านเกาหลี เดี๋ยวมาทำน้ำจิ้มไปก่อนค่ะ นี่นะคะ ก็ใส่พริกไปเลย แล้วก็ใส่กระเทียมรากผักชีนะคะ โอเค น้ำตาลนะคะ ผงนัวนะคะ
แซ่บหลายแซ่บหลาย หมอยหล่นพอดี
น้ำปลา น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบง่ายๆนะคะ นาวนะคะ นี่นะคะ น้ำจิ้มเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราตามไปกินด้วยกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ถึงหน้าร้านแล้วนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปกินหอยกันนะคะ อาหารมาทางนี้ นี่นะคะ ร้านอยู่ชั้นสองนะคะ โอเค เข้าไปกินเลยจ้า เนปุ้นเหรอค่ะ แล้วมันมีที่เก็บเสื้อเลยนะคะ เปิด เอาเสื้อใส่ข้างในนะคะ มันจะได้ไม่เหม็นนะคะ มาเลือกหอยกันเลยจ้า หอยเชลล์ตัวใหญ่มากๆดูค่ะ
หอยสดๆเลย
หอยสดๆนะคะ คนละสองหมื่นห้าพันวอนนะคะ เดี๋ยวเราจะกินให้
ตรงนั้นก็ใช่
ชมเองเลย ใหญ่มากเลยจ้า อย่างเยอะวันนี้ให้ดู ให้พอดี ยังห้อยอยู่ข้างบ้านอยู่
ใช่แล้วไหม ไม่รู้ น่าจะเป็นหอยหน่อย มีหอยสีขาวด้วย
นี่เราจะเอาหอยใหญ่ด้วยนะคะ ใหญ่มากจะเอาไปยังไงเนี่ย นี่เยอะเลย ใหญ่มาก นี่หอยเป๋าฮื้อนั่นน่ะ
เอาลอง
ใช่หอยเป๋าฮื้อ
ใช่ไหม
นี่นะคะอันนี้เป็น อุ้ยมีชีสด้วยเต้
อะไร
มีชีสด้วยเอาใส่นี่ไปก็ได้ อันนี้น้ำจิ้มเกาหลีนะคะ
อาจารย์นี่นะใส่ชีสเนี่ย
ว้าวอุ้ยมีพริกไทยด้วยนะคะดูดู อุ้ยน่าตื่นเต้นมากเลยจ้า
เอาเนี่ยเอามากินหอยหรือกินหมู
หมูด้วยก็ได้ค่ะ อืมมีอาหารเยอะเลยนะคะ
สามชั้น
นี่ มีนี่ด้วย
อืมไก่ไก่ก็มีเอาคอมันนี่แหละนี่แหละ
มีกุ้งก็มีนะคะแต่ว่าเรามาเน้น
อืม ไปแต่พองาม
เน้นหอยเนาะวันนี้
อืม
มีหอยด้วย
หอยตัวใหญ่ๆนะคะเดี๋ยวเราจะเอาลงย่างแล้ว
เอา คีบลงเลย
ย่างเลยจ้า หอยสดๆหอยสดๆ เหมือนกินอยู่ริมทะเลเลยนะคะ นี่นะคะเครื่องดื่มก็มีเต็มเลยนะคะ
ไอไอที่เรากินเครื่องดื่มเสร็จเขาให้เอาทิ้ง
เราอยู่ในนี่นะคะ ของลับเรา มีผักชี เทลงเลยจ้า ล้นถ้วยนะคะ โอเค
หอยอ้าแล้วก็เทน้ำมันออกหน่อย ชิว อ่า เอามันหนีบพี่อยู่เว้ย
มันไม่ตายเลยนี่
ยากไหมวะ อันนี้หอยเป๋าฮื้อนะครับ
อันนี้หอยเป๋าฮื้อนะคะราคาแพงนะคะเนี่ย
คือ คือนี้ ต้องจัดต้องโดนแล้วนะครับผมดึงดังนะครับผมสุดยอดหอยหอยเป๋าฮื้อนะครับ
ดึงดัง <laughs> สุดยอดของหอยนะคะก็คือหอยเป๋าฮื้อนะคะ
นี่นะครับ
แพงนะคะขายที่หมาแต่ว่าอันนี้มันก็จะไม่แพงเท่าไหร่เนาะมันเล็กเนาะ
มันตัวเล็ก
ตัวเล็ก มันขายตามไซส์เนาะตามขนาด
โอเคครับรอไปชิมกันแค่นี้ก่อน เดี๋ยวดูเรื่องชิมนั่น
โอเค
หอยอะไรก็ไม่รู้ครับ หอยสัง
ขอให้เป็นหอยหวานเถอะ
หวานหวาน หอยนี้จะอร่อยนะ มันกลมกลืนกันนะครับ
เฮ้ย ดูเขาเอามาเติมให้มันเต็มนะเยอะแหละ กินหอยขาวด้วยนะคะ หอยสะอาด <laughs> ว้าวใหญ่มากเลยค่ะ อืมดู มือหยงจับนะใหญ่มากเลยนะคะ หอยเชลล์ก็ใหญ่นะคะ
ไปเดี๋ยวค่อยมาเอาอีก
ว้าวหอยใหญ่ๆนะคะ ใหญ่มากๆน่าสะออนมากค่ะ เป็นตาสะออนเด้อ จะกินหอยเป๋าฮื้อนะคะ
นี่ หอยเป๋าฮื้อนะครับผม สุดยอดแห่งหอยนะครับ ราชาหอยก็หอยเป๋าฮื้อนี่แหละครับ สดจากทะเลนะครับ
อืมคุ้มค่ามากค่ะ เดินตามหาร้านนานมาก <laughs>
อ้วน
แต่ว่าไม่ได้เอาไม้มาเสียดายเลย ว้าว แซ่บบ่
อันนี้สุกหมดแล้วเนี่ย
สุกหมดแล้วนะคะ เราก็มาจิ้มกับน้ำจิ้มเลยนะคะเต็งกินดิ
แบบนี้
นี่นะคะเราเอาชีสใส่ด้วยนะคะ
แต่อันนี้
ตักใส่ก่อน ใส่น้ำจิ้มก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินนะคะทีนี้
รถไฟตรงนี้นะเรา
อืม
รถไฟตรงนี้เหรอ
รถไฟตรงนี้แปะ
ถ้าไม่มีน้ำจิ้มอันนี้นี่
ครั้งแรก
ครั้งแรกใช่ไหม
ผ่านนะ อร่อยมาก
หอยเป๋าฮื้อนะคะ
หอยเป๋าฮื้อ ยอดครับ
นี่นะคะ เราเอาหอยขาวลงเลยจ้า หอยขาวสะอาด หอยเป๋าฮื้อนะคะที่สุดของหอยนะคะ อืม รสชาติค่ะ ไม่คาว อร่อย อันนี้หอยยักษ์นะคะ หอยยักษ์นะคะ
หอยกาบ
หอยกับหอยหอยกับกี้บ้านเรา <laughs> หอยกับกี้ใหญ่
นี่มุก
หามุกซิมีไหมมีมุกไหม
นี่อะไรมันเนี่ยเดือยมัน
เขาไม่ได้แกะจิ้มมา
อันนี้ใส่ชีสนะคะ อืม
หวานมากเนาะ
อร่อยมากค่ะ ร้อนไปนิดนึง พูดบางค่ะ หอยเอามาเติมอีกแล้วนะคะ ดูใหญ่มากดู
มีเต็มถาดเลยนะคะ
ใหญ่มากเลยค่ะ เอามาเติมอีกแล้วนะคะ นุ่นแบ่งให้เป็นซักอันไหน แล้วก็หอยด้วยนะคะ
อ่า น้องหอยน้องหอยน้องหอย เอาหอยลายน้อยไปชิมบ้างดิเนี่ยหอยที่เป็นลายลาย เอาไปชิมเราต้องชิมให้หมด
ใหญ่มากนะคะ เอาไหนอีก พอแล้ว โอเค เดี๋ยวเราเอา
โอเค
นี่นะคะ มีโซนมาม่า ข้าวด้วยนะคะ
มาเลยพี่น้องเอ้ยเสียบเสียบแล้ว เอาใส่
โอ้
โชว์เลยกินโชว์เลย
อู้ แบบกว่ามันจะออกมานะครับ
แล้วของเราเลยตัวเองน้ำ
เฮ้ยเขาตาพี่กัน ที่คุมพอดีเมื่อกี้
เอา
แล้วโอเคเลย
กินเลย กินเลย
กินให้คุ้มเด้อ
หอยกาบมันก็หอยกาบ
อืม
ได้ไหมเนี่ย
อืม อืม เสียบแห้งเสียบแห้ง จะน้ำจิ้ม
โอเค
ร้อนๆเลยจ้าร้อนๆเลยแล้วใส่
ตักน้ำจิ้มใส่ ผักกลับด้วยนะ ใส่ผักด้วย ร้อนนะคะ
มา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 ใจ
แต่อันนี้น่าจะ นุ่มๆกว่า
ค่ะพี่หนุ่ยจะมากินหอยขาวอันนี้นะคะ ลุงหนุ่ยจะกินหอยขาว เป็นจะไหน
เออมามากินเด้อ
หยาบครับ
แซ่บแห้ง
ไม่ผ่านใช่ไหมหอยนี้
ไม่ผ่านอันนี้ไม่ผ่าน ว่าอย่างใกล้
อันนี้หอยหวานนะคะ
เอาไปเมื่อนี้ รู้ว่า นั่นไหนนี่ จะไม่ไปนอน
เปลือกมันตำ มี
คิดตามนี้อยู่เนาะ คิดแล้วสั่งให้ก็คิดน้ำเฉย
เรียบร้อยนะคะ เย้
อ๋อร่มนะคะร่มนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็กินอิ่มแล้วนะคะ ลืมถ่ายใต้โต๊ะให้ดูเนาะ หอยเต็มโต๊ะเลยนะคะมีปะ
คุ้มครับผม
โอเค โอเค คุ้มมากนะคะสองคนละสองหมื่นห้าพันวอนนะคะสอง
หมดไปหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันวอน
สองชั่วโมงนะคะ เครื่องดื่มต่างหากนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอบขอขอขอบคุณนะคะ พี่ท็อปนะคะ ร้านไทยๆนะคะพ่อครัวร้านไทยๆสไตล์นะคะ ที่บอกเราที่อยู่ของเรามานะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยจ้า บ๊ายบาย